ย้อนกลับไปในอดีตอีสานเคยถูกปิดกั้นความเจริญมานานนับศตวรรษ หนึ่งสาเหตุสำคัญคือไม่มีเส้นทางการคมนาคมเชื่อมอีสานกับกรุงเทพมหานคร ก่อนหน้านั้นมีเพียงทางเท้าหรือเส้นทางขนาดเล็ก ย่อมที่ไม่เพียงพอต่อการขนเอาความเจริญจากรัฐส่วนกลางไปยังแผ่นดินที่ราบสูง ภายหลังประเทศไทยได้มีการสร้างถนนสายสำคัญอย่าง ถนนมิตรภาพเกิดขึ้นถูกใช้ประโยชน์เพื่อการคมนาคมและการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างอีสานกับกรุงเทพมหานคร ตลอดจนเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นแก่ความเจริญก้าวหน้าในทางเศรษฐกิจและสังคมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก่อนหน้าที่ถนนสายนี้จะมีชื่อเรียกว่า ถนนมิตรภาพ คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ตั้งชื่อถนนช่วงสระบุรีปากช่องนครราชสีมาว่า ถนนสุดบรรทัดและในช่วงนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีหนองคาย ได้รับการตั้งชื่อถนนว่าถนนเจนจบทิศเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก่อนที่จะได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างจากสหรัฐ และเริ่มสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จากสระบุรีจนถึงนครราชสีมาระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อแสดงถึงมิตรภาพของประเทศไทยกับสหรัฐในการก่อสร้างถนนร่วมกัน จึงขนานนามถนนสายนี้เป็นถนนมิตรภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย โดยมีพิธีมอบถนนให้ประเทศไทยในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ต่อมามีการสร้างช่วงต่อจากนครราชสีมาจนถึงหนองคายในปี สองพันห้าร้อยสี่ ระยะทาง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในครั้งนี้รัฐบาลไทยได้รับความช่วยเหลือจาก องค์การบริหารวิเทศกิจแห่งสหรัฐ พร้อมทั้งได้จ้างผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันมาช่วยให้คำแนะนำด้วย ส่วนการออกแบบและการก่อสร้างอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมทางหลวง ส่วนใหญ่สร้างทับแนวถนนที่มีอยู่เดิม ยกเว้นช่วงนครราชสีมาบ้านไผ่ที่แนวถนนเดิมคดเคี้ยวและอยู่ในสภาพชำรุด จึงสร้างแนวถนนขึ้นใหม่เพราะย่นระยะทางลงกว่า สามสิบ กิโลเมตร ถนนมิตรภาพได้กลายเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองร้อยเจ็ด และ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ หลักกิโลเมตรของถนนสายนี้เริ่มต้นกิโลเมตรที่ศูนย์ที่จ.สระบุรีซึ่งเดิมจะนับกิโลเมตรที่ศูนย์จากกรุงเทพมหานครตามหลักกิโลเมตรของถนนพหลโยธิน ถนนมิตรภาพตลอดสายมีระยะทางทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้า กิโลเมตร แต่ถ้านับเลขหลักกิโลเมตรตามถนนพหลโยธินจากกรุงเทพมหานครขึ้นมาจะมีระยะทางรวมทั้งสิ้น หกร้อยสิบห้า กิโลเมตร โดยปัจจุบันถนนมิตรภาพตลอดสาย รวมทั้งส่วนที่ไปสะพานมิตรภาพไทยลาว ถูกกำหนดให้เป็นทางหลวงเอเชียสาย หนึ่งสอง หมุดหมายขององค์การก่อสร้างถนนสายนี้ก็เพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศ เพราะการสร้างเส้นทางคมนาคมนับเป็นการสร้างเส้นทางเพื่อให้เกิดความเจริญของสองข้างทาง ตลอดจนการเกิดขึ้นของความสัมพันธ์ของผู้คนบนถนน ดังคำกล่าวในพิธีเปิดให้ใช้ถนนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยแปด ของจอมพลถนอมกิตติขจรนายกรัฐมนตรีณขณะนั้นความว่า ถนนหนทางมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ ในท้องถิ่นใดก็ตามที่มีถนนไปถึง ความเจริญของท้องที่การเพิ่มพูนขยายตัวขององค์การทำมาหากินและรายได้ของประชาชนก็ย่อมมาจากบังเกิดเป็นเงาตามตัวมาด้วย ทางหลวงสายนี้จะเป็นประโยชน์ต่อมวลชนและทรัพยากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างมาก เพราะจะช่วยเชื่อมชุมชนไร่นาและตลาดในท้องที่สำคัญสำคัญหลายแห่งให้ใกล้ชิดติดต่อกันและจะเปิดทางเพื่อการพาณิชยกรรม อุตสาหกรรมและเกษตรกรรมดังเช่นที่ประจักษ์อยู่แล้วในความเจริญทางเศรษฐกิจที่บังเกิดขึ้นกับอาณาบริเวณถนนมิตรภาพในเวลาอันไม่นานมานี้ ส่วนระยะเวลาในการสร้างถนนสายนี้หากนับรวมตั้งแต่การเกิดขึ้นของถนนสุดบรรทัดจนกลายมาเป็นถนนเจนจบทิศที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างจากสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยใช้ชื่อว่าถนนมิตรภาพกระทั่งถูกเปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง และถูกสร้างช่วงต่อให้ทอดยาวถึงเขตชายแดนของประเทศในปี สองพันห้าร้อยสี่ จะใช้เวลาในการก่อสร้างเพียง สิบเอ็ด ปีเท่านั้น